ครับผมพันตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้ตู้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี เบื้องต้นจะแนะนำฟังก์ชันที่ตู้ของเราสามารถทำได้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับที่ตู้เนี่ยจะมีกล้องวงจรปิด ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถส่งข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบและสามารถดูออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ปรากฏตามภาพด้านหลังครับ สำหรับฟังก์ชันต่อไปครับเป็นฟังก์ชันที่สำคัญในการรับแจ้งเหตุนะครับ คือฟังก์ชันในการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่มีคู่มือการใช้ติดอยู่ที่หน้าจอของตู้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็จะแค่กดที่ปุ่มโทรออกครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตการแจ้งเหตุ โดยให้ประชาชนเข้ามาแจ้งเหตุที่ตู้รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเราติดตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในพื้นที่ SmartSafetyZone ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยเอกพิชิต รับสายยินดีรับใช้ครับ
แจ้งเหตุกระเป๋าตังค์หาย
อ่ามีอะไรบ้างครับ
มีบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ บัตรใบขับขี่ค่ะ จำนวนสองร้อยบาท
ครับอ่าเบื้องต้นทราบหายที่ไหนไหมครับในท้องที่สภเมืองไหมครับ
อ่า หายประมาณหอคอยค่ะ
อ๋อโอเคสภเมืองนะครับอ่าถ้าอย่างนั้นถ้าสะดวกนะครับ อ่าขอความกรุณามาลงบันทึกประจำวันที่พนักงานสอบสวนสภเมืองได้เลยนะครับ
ยินดีรับใช้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับทั้งหมดนะครับก็คือเป็นการแนะนำนะครับการใช้ตู้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนะครับ และนำมาใช้ติดตั้งในพื้นที่ SmartSafetyZone นะครับ ซึ่งเรา วางแผนที่จะนำมาติดตั้งสำหรับให้ประชาชนนะครับ ต่อแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โดยตรงครับ และอย่างรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างความเชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชนในพื้นที่ SmartSafetyZone ของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีครับ